สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมาเจอกับ BLEND285 กล่องดำครับ จะมารีวิวดูนะครับ ว่ามันจะต่างกันไหมกับ BLEND285 Signature กล่องทอง แต่ว่าเอาแบบเทสก่อนนะครับ ตัวนี้ BLEND285 กล่องดำนี่ยังไม่เคยกิน เราเคยกินนานแล้วจำไม่ได้ เดี๋ยวหลังๆไม่ได้กิน ก็ตัวนี้ 35 ดีกรี 700 ซีซีนะครับ กับขวดเท่ากับหงส์ เท่ากับเบนซ์ เท่ากับแสงโสมนะครับ แต่ดีกรีนี่ 35 นะ ดีกรีนี่ 35 35 ดีกรี 70 มิลลิลิตรนะครับ ตรงนี้ ขวดนี้ซื้อจากร้านสะดวกซื้อนะครับ ราคา 263 บาท ตัวนี้ครับ 263 บาท ถ้า BLEND Signature เนี่ย 307 บาท 307 บาทในกล่องทองนะครับ 307 บาท 35 ดีกรีเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวลองชิมตามสเต็ปแล้วก็มาเปรียบเทียบเอาตอนหลังนะครับ ว่ามันจะต่างกันเยอะไหมนะ สแตมป์ไทย BLEND285 นะครับ ฉลากดำ เปิด อ๋อ แค่นี้ก่อน อะไรนะ ไป สแตมป์ไทย อ๋อ ไม่เม็ดติดแล้ว อ๋อ นี่ อ่ะ ได้แล้ว อ๋อ หัวจุกนะครับ หัวจุก อ่ะ มาชิมแบบนีดกันเลยครับ กลิ่นก็เหมือนเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศ เครื่องเทศก็หอม หอมน้ำตาล หอมคาราเมล มันเป็นเหล้าสปิริตนะครับ เบล็นเดอร์สปิริต เหล้ารัม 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 ไป ปรับปรุงใหม่นะครับ ไม่แปดมาก ไม่นี่มาก แต่มันขึ้นมูกนะครับ ในคอในอะไรก็มันจับจับจับอยู่ มันฝืดน้อยๆ แต่ว่าก็ถือว่ามันก็คือเหล้านะครับ มันก็มีความฝืดบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวจะลองแบบ on the rock นะครับ On the rock กลิ่นจะจางไป กลิ่นจะจาง อ่ะ ชิมดู กินง่ายขึ้นครับ กินง่ายขึ้น ก็โอเคนะ กินเหล้าต้องเปิดใจนะครับ ต่อไปผสม เดี๋ยวจะผสม 1 ต่อ 1 BLEND285 กล่องดำนะครับ ผสม 1 ต่อ 1 โซดาแช่ นิ่ม ลื่นคอ นุ่มคอขึ้นเยอะครับ สำหรับ BLEND285 กล่องดำนะครับ ผมจะเลือกผสมโซดานะครับ โอเคครับ กินง่าย กินลื่น กินได้แบบสบายใจ สบายใจ ไม่รีบไม่ร้อน เดี๋ยวจะมาลองเปรียบเทียบกับ BLEND Signature กล่องทองนะครับ 35 ดีกรีเหมือนกัน แต่มันจะต่างกันยังไงนะครับ ไหนสเต็ปไม่น่าหวาน <laughs> มึน เอา จริง แบบนี้ นี่กลิ่นออกดีหวากลิ่นละมุน เนี่ยจากแก้วเย็นไปนิดนึงก็เลยมันออกกลิ่นอ่อนนะ งั้นก็ผมก็ลืมใส่น้ำแข็งแช่รอไว้ ไม่เป็นไร เอาลองแบบนี้ก่อน เอาแบบฉลากดำ Signature แก้วไม่เย็นแต่ว่าลื่นคอหวา แปลกนะ ลื่นคอหวา รสชาติมันใกล้เคียงกัน แต่อันนี้มันลื่น หอมแล้วก็มันไม่ขึ้นมูก อันนี้อย่างที่บอกทีแรกว่ามันขึ้นมูกทีแรก อันนี้จะไม่ขึ้นมูก อันนี้มันว่า ลองแล On the Rock นะครับ เทสเหล้าก็มึนแล้ว <laughs> ต้นคลิปอาจจะพูดนิ่มๆ พอกลางคลิป ปลายคลิป อาจจะมีอาการนิดนะครับ อ้าว วันนี้มันเย็นนิด เป็นแก้วเย็นในวันนี้เย็นนิดนึง พอคุณกวนมันกิ้งๆ เสียงในคลิปมันจะชัดขึ้นมาทันที พอตอนพูดมันไม่ชัดเท่าไหร่กับเสียงรถเครื่องเข้าโทรศัพท์ On the Rock On the Rock นิ่มหวา มันก็ไม่ได้อดลายไปเลยนะครับ ก็คือว่า ส่วนหนึ่งก็คือคุณภาพตามราคานะครับ ไอ้ข้อมูลเบื้องต้นว่ามันจะต่างกันพรือ หรือกันนะ ข้อมูลเชิงเทคนิคกัน ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่านี่ก็คือ 35 ดีกรีเท่ากันนะครับ 700 ซีซีเท่ากัน ราคาต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็ 263 บาทนะครับ 263 บาท ตัวนี้ 307 บาท พร้อมกล่องอลูมิเนียมนะ เนี่ยกินดีหวานะ แต่สรุปกันอย่างนี้คือ BLEND285 Signature นี่ก็ตามตรงกับหน้าน่ากินหวา 285 นะครับ กล่องดำ บินเหมือนกัน ยี่ห้อเดียวกัน ดีกรีเท่ากันนะครับ แต่ว่าการปรุง การหมักอาจจะต่างกัน ต่างกันยังไง ถ้าเพื่อนๆ รู้คอมเมนต์มาให้บอกด้วยนะครับ Signature นี่ผมสังเกตแป๊บเดียวว่ากินไปเท่าเนี้ยก็คือหลังฉลากของเขาเหมือนกับภาพในกล่องนี้เลยครับ ภาพในกล่องดำนี่ ภาพผู้ชายกินตั้งลูก ตาเย็นนะ ตาเย็นนะ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือกินแล้วรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เมาไม่ขับนะครับ นอนที่บ้านนะครับ ก็กินให้มีสตินะครับ เราฉลาดหวาเหล้านะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ โชคดีนะครับ ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 66 นะครับ ตั้งแต่วันเตรียมทอง เตรียมเงิน ดอกไม้ไม่ต้องเลย ถ้ามีทองก็จบแล้ว <laughs> มีดอกไม้เจ็บๆ ก็ได้ครับ มอบความรักให้กัน รักพี่น้อง รักพ่อแม่นะครับ รักเพื่อน รักเพื่อนร่วมงานนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะจัดการ BLEND285 ฉลากดำนี่แหละครับ ก็มันก็กินได้ครับ ก็กินดีครับ ไม่ใช่ว่าอีรสร้ายว่านี่อะไรนะครับ ไม่ได้มาคอมเมนต์ว่ามาขิงกันอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะกินขวดนี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ